มหาสมุทรแปซิฟิกทอดยาวกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ตรงจุดที่กว้างที่สุด ระยะทางนั้นกว้างมาก จนคุณเอาดวงจันทร์ห้าดวงใส่ในพื้นที่นี้ได้เลย และพื้นผิวของมหาสมุทรแปซิฟิกก็ใหญ่จนใส่ทวีปทั้งเจ็ดทวีปเข้าไปได้ มันใหญ่กว่าพื้นผิวของดาวอังคารด้วยซ้ำ ไม่น่าแปลกใจที่มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลก ไม่ต่างจากมนุษย์อย่างเรา ฉลามส่วนใหญ่ก็ต้องการวันหยุดฤดูหนาวเหมือนกัน ในปี สองพันสอง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบคาเฟ่ฉลามขาว นั่นคือชื่อที่พวกเขาเรียกส่วนที่ห่างไกลของมหาสมุทรแปซิฟิก ระหว่างฮาวายและบาฮาแคลิฟอร์เนีย ฉลามขาวชายฝั่งจะอพยพไปที่นั่นในช่วงฤดูหนาว พวกมันใช้เวลาหลายเดือนที่นั่น สัตว์เหล่านี้จะไม่กลับบ้านจนกว่าน้ำบริเวณชายฝั่งจะอุ่นขึ้นอีกครั้ง ในช่วงยุคหิน ประชากรทั้งหมดของยุโรปกลางมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดขึ้นเรือสำราญขนาดกลางในทุกวันนี้ได้ นักดาราศาสตร์พบว่าทางช้างเผือกมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านมวลดวงอาทิตย์ และหนึ่งมวลดวงอาทิตย์ก็คือมวลของดวงอาทิตย์ของเรา ส่วนเล็กๆของน้ำหนักนี้คือหลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซี่ สี่ ล้านมวลดวงอาทิตย์และดาวอีก สองแสนล้านดวง ส่วนที่เหลือคือสสารมืดที่ลึกลับและมองไม่เห็น ตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์ที่แปลกมาก มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่มีปากคล้ายเป็ด เท้าเป็นผังผืดและหางแบน ตุ่นปากเป็ดตัวเมียวางไข่ และตัวผู้มีกรงเล็บพิษที่ขาหลัง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่มีกระเพาะ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ พวกมันไม่มีถุงพิเศษที่ผลิตเอนไซม์และกรดย่อยอาหาร นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าไดโนเสาร์บางตัวไม่ได้ส่งเสียงคำราม แต่พวกมันกลับส่งเสียงคล้ายกับเสียงแกวกๆของเป็ด หรือเสียงคุกคูแบบนกพิราบ หนึ่งในเสียงที่ลึกลับที่สุดที่เคยได้ยินบนโลก คือบลูป เมื่อมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไมโครโฟนใต้น้ำก็ได้บันทึกเสียงจากระยะ ห้าพัน กิโลเมตร มันคล้ายกับเสียงของสัตว์ทะเล แต่ระดับเสียงนั้นดังเกินกว่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต บลูปดังต่อไปเป็นเวลาหนึ่งนาที มันเริ่มต้นจากเสียงดังก้องต่ำ จากนั้นก็เพิ่มความถี่ขึ้น ผู้เชี่ยวชาญอ้างว่ากลิ่นแอปเปิลเขียวทำให้รู้สึกว่าห้องมีขนาดใหญ่กว่าที่เป็นจริง และกลิ่นอบอุ่นในร้าน เช่นกลิ่นอบเชยหรือวานิลา จะทำให้คุณใช้เงินมากกว่าที่คุณวางแผนไว้ เทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกของเราจริงๆแล้วอยู่ใต้น้ำในมหาสมุทรแอตแลนติก เทือกเขากลางมหาสมุทรทอดยาวกว่าประมาณ หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร นั่นคือ ห้า เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของโลก คุณจามขณะนอนหลับไม่ได้ สมองของคุณปิดปฏิกิริยานี้ หากมีอะไรบางอย่างเช่นฝุ่นหรือขนของสัตว์มากระตุ้นให้คุณต้องจาม คุณจะต้องตื่นก่อน โชคดีที่คุณจะหลับไปได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้น โฆษณาทางทีวีที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาเกิดขึ้นในบราซิลในปี สองพันสิบแปด มันประกอบด้วยคลิปสั้นๆหลายร้อยคลิป โฆษณาเล่นต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมง และยังได้รับการบันทึกในบันทึกสถิติโลกกินเนสด้วย นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเล่นออนไลน์ตลอดไป หากน้ำแข็งและธารน้ำแข็งในอาร์กติกทั้งหมดละลายในเวลาเดียวกัน ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นเท่าความสูงของอาคาร ยี่สิบหก ชั้น ภายใต้ black light หรือแสง ยู วี กล้วยสุกจะมีสีฟ้าสด นั่นเป็นเพราะคลอโรฟิลล์ที่สลายไปเมื่อผลไม้สุก หลังจากตีสนิทกับมนุษย์ หมาก็ได้พัฒนากล้ามเนื้อสองมัดเหนือดวงตา ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ช่วยให้มันสื่อสารทางสายตากับเจ้าของได้ดีขึ้น และทำให้แสดงออกทางใบหน้าได้มากขึ้น เห็นลูกหมาตาโตที่เหมือนกับตะโกนว่า เอาฉันไปเลี้ยงหน่อยเหรอ ใช่ นั่นคือกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างใหม่ที่กำลังถูกใช้งานอยู่ เนื่องจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก มหาสมุทรแปซิฟิกจึงหดตัวลง สองจุดห้า เซนติเมตรทุกปี และมหาสมุทรแอตแลนติกก็ขยายออกในปริมาณเท่ากัน ช่องว่างระหว่างการตอบกลับในการสนทนา มักจะกินเวลาประมาณ สองร้อย มิลลิวินาที ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านี่เป็นเวลาตอบสนองที่สั้นที่สุดของมนุษย์ นากทะเลมีขนหนาแน่นที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกชนิดในโลกของเรา สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีขนมากกว่า หนึ่งล้านเส้นต่อตารางนิ้ว นอกจากนี้ขนของพวกมันยังมีสองชั้น มีขนชั้นในที่สั้นกว่า และขนป้องกันซึ่งยาวกว่า ขนสองชั้นนี้ดักอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นสองเท่า และป้องกันไม่ให้น้ำสัมผัสผิวหนังของมัน โดยปกติอุณหภูมิของน้ำจะไม่สูงเกิน สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ในส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร เว้นแต่คุณจะเข้าใกล้ช่องระบายความร้อนใต้พิภพ น้ำที่ปล่อยออกมาจากช่องระบายดังกล่าว ร้อนได้ถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส แต่แรงกดมหาศาลที่พื้นมหาสมุทรช่วยไม่ให้น้ำเดือด หอคอยของตึก Empire State ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้เป็นสถานีเชื่อมต่อสำหรับเรือเหาะ ในเวลานั้นผู้คนเชื่อว่าเรือเหาะเหล่านี้จะกลายเป็นวิธีการขนส่งหลักในอนาคต โครงการนี้รวมถึงสะพานขึ้นเรือ จุดเช็คอิน สำนักงานศุลกากร และอื่นๆ แต่วิศวกรก็ตระหนักได้ว่าลมด้านบนนั้นแรงเกินไปสำหรับแผนการของพวกเขาและล้มเลิกความคิดนี้ ทุกวันนี้มีแผ่นน้ำแข็งแค่สองแผ่นในโลกที่เหลืออยู่ หลังจากยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายของโลก แผ่นแรกคือแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ แผ่นที่สองคือแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติก ซึ่งมีขนาดมหึมา มีพื้นที่มากกว่า สิบสาม ล้านตารางกิโลเมตร ขนาดเท่าเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาภาคพื้นทวีปรวมกัน น้ำตกแองเจิล น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงมากกว่าตึก Empire State ถึง สอง เท่า ในช่วงฤดูแล้ง บางครั้งน้ำตกที่ตกลงมาจะระเหยไป ก่อนที่จะตกลงมาสู่พื้นดิน คลื่นยักษ์สึนามิมักไม่มีใครสังเกตเห็น พวกมันจะไม่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำเกินหลายนิ้ว จนกว่าจะถึงบริเวณน้ำตื้น แต่เมื่อมหาสมุทรลึก คลื่นล่องหนเหล่านี้ก็เดินทางได้ด้วยความเร็ว แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วพอๆกับเครื่องบินโดยสารทางไกล สมองของนักแสดงทำงานแตกต่างกัน ทุกครั้งที่พวกเขากำลังแสดง นักจิตวิทยากล่าวว่าดูเหมือนพวกเขากำลังกดบุคลิกของตัวเองเอาไว้ ในขณะที่แสดง ราวกับว่า character ที่พวกเขาแสดงกำลังสิงพวกเขาอยู่ ปะการังที่อาศัยอยู่ในน้ำตื้น จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากแสงแดด หากไม่มีเกราะป้องกันนี้ แสงแดดจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสาหร่ายที่อาศัยอยู่ภายใน เพื่อปกป้องสาหร่ายเหล่านี้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของปะการัง พวกมันจะเรืองแสง กระบวนการนี้ผลิตโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นครีมกันแดด ครั้งหนึ่ง Facebook เคยทดลองใช้ปัญญาประดิษฐ์และสร้างแชทบอท เอ ไอ สองตัว พวกมันพูดคุยกันได้ แต่การทดลองต้องปิดตัวลง เพราะบอทเริ่มสื่อสารกันด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ผู้เชี่ยวชาญมีคำอธิบายที่ดีกว่าการลุกฮือของหุ่นยนต์ พวกเขามั่นใจว่าเครือข่ายกำลังพยายามปรับปรุงภาษามนุษย์เพื่อให้โต้ตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งเป็นกาแล็กซีบ้านของเรา มีขนาดกว่า หนึ่งแสน ปีแสง และ หนึ่ง ปีแสง คือระยะทางที่แสงเดินทางได้ใน หนึ่ง ปี โดยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่า สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการระเบิดของภูเขาไฟบนโลกเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้มีภูเขาไฟปริมาณมากที่สุดที่ผู้คนรู้จัก มีกลุ่มภูเขาไฟที่มีกรวยภูเขาไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ลูก พวกมันทั้งหมดเป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลัง และรวมกันอยู่ในพื้นที่ขนาดเท่ารัฐนิวยอร์ก เมื่อคุณมาถึงสถานที่ใหม่ในการเดินทาง สมองของคุณจะผ่อนคลายไม่ได้ มันเรียกว่าเอฟเฟกต์คืนแรก สมองด้านหนึ่งของคุณยังคงตื่นตัวอยู่ เพราะจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้ามีอันตรายบางอย่างแฝงตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่นี้ โดยปกติสมองซีกซ้ายจะตื่นตัวมากขึ้น เมื่อคุณใช้เวลาคืนแรกในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวิธีการพูดคุยของมนุษย์ได้เปลี่ยนไป เพราะอาหารของเรา เมื่อบรรพบุรุษของเราเริ่มกินอาหารนิ่มๆ เช่นผักและธัญพืช ฟันและขากรรไกรของพวกเขาก็เปลี่ยนไป นั่นเป็นสาเหตุที่มนุษย์เริ่มใช้เสียงที่เบาขึ้น เช่น V และ F หุบเขาเซมชุกที่อยู่กลางทะเลแบริง เป็นหุบเขาใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบ และลึกกว่าแกรนด์แคนยอน เจ็ดร้อยหกสิบสอง เมตร เมื่อคุณน้ำหนักลดลง เซลล์ไขมันของคุณไม่ได้หายไป มันแค่เล็กลง แต่เมื่อคุณน้ำหนักเพิ่มขึ้น เซลล์ไขมันของคุณจะเติบโตขึ้น ทั้งขนาดและจำนวน มีหนูสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าของอเมริกากลางแสดงดนตรีที่น่าทึ่งได้สิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ตอบกลับซึ่งกันและกันด้วยโน้ตเพลงเกือบหนึ่งร้อยตัว เมื่อคุณดีดนิ้วมันไม่ใช่นิ้วโป้งที่ทำให้เกิดเสียงเสียงที่คุณได้ยินคือนิ้วกลางกระแทกกับฝ่ามือของคุณ วัวไม่ชอบเวลาที่ต้องอยู่ห่างจากเพื่อนซี้ สัตว์เหล่านี้มีพันธะทางสังคมที่แข็งแกร่งและมีเพื่อนสนิทด้วย เมื่อเพื่อนสนิทไม่อยู่วัวก็จะแสดงอาการเครียดออกมาด้วย มีสมบัติและโบราณวัตถุอยู่ที่ก้นมหาสมุทรมากกว่าในพิพิธภัณฑ์ทุกแห่งในโลกรวมกัน ที่จริงแล้วสเปรย์กำจัดแมลงไม่ได้ไล่ยุงพวกมันแค่ปกปิดกลิ่นของคุณและสร้างกำแพงเพื่อไม่ให้แมลงตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์และกรดแลคติกที่พวกมันชอบได้